ให้ได้ นะครับ ให้เขามีสิทธิ์ใช้สิทธิเสรีภาพในการหาทนายให้ได้นะครับ นั่นแหละครับคือจุดสุดท้ายที่ลุงพล จะต้องทำ นะครับ ส่วนจุดนี้ผมก็คิดว่า ผู้ที่มีผลกระทบโดยตรงคือลุงพลป้าแตน คือคนที่จะต้อง แพ้คดี กับ ชนะคดี ก็ ให้กำลังใจว่าเลือกให้ดี เลือกให้ดี นะครับ เลือกให้ดี มันมีคน รักและห่วงลุงพลทุกคนนะครับ ดังนั้น แนวทางในการรักการห่วงเนี่ย มันก็จะเป็นแนวทางใครแนวทางมัน มันจะเป็นปลีกย่อยลงไปอีกเยอะแยะ นะครับ แต่ผมเชื่อว่า ไม่มีใครไม่รักลุงพล นะครับ เหมือนผมจะบอกว่า เวลาที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นลุงพลเองจะต้องเป็น ผู้เลือกทางตัวเอง ถ้าแพ้ก็ต้องยอมรับว่าต้องถูกประหารชีวิตนะ หรือติดคุกตลอดชีวิตเพราะว่าลุงพลไม่มีการสารภาพอยู่แล้วครับ จะสารภาพได้ไงก็คนไม่ผิด ดังนั้นถ้าแพ้ก็แพ้เลย แพ้ด้วยหลักฐานที่เราไม่สามารถ บอก ความจริงว่าเราไม่ใช่ฆาตกร มันเป็นไปได้ครับที่คุณไม่สามารถ บอกความจริงได้คือคุณบอกหมดแล้วล่ะครับแต่บอกไปแล้วมันไม่มีคนเชื่อ จึงใช้คำว่าไม่สามารถบอกความจริงว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ใช่ฆาตกร เข้าใจที่ผมอธิบายเนาะ คือเขาบอกทุกอย่างแหละ แต่ มันไม่สามารถ หักล้างของ ข้อมูลอื่นที่ เขาตั้งขึ้นมา ก็พูดประมาณนี้แหละ นะครับ เมื่อหักล้างไม่ได้ก็หมายความว่าลุงพลเป็นคนกระทำตามข้อกล่าวหาไงครับ จึงบอกว่าลุงพล ป้าแตนสองคนเท่านั้นครับ ต้องตกลงกัน คิด จะคิดแบบไหนก็แล้วแต่ แต่คิดแล้วให้ตัวเองได้เปรียบ คิดแล้วได้เปรียบคิดไปเลยครับมีช่องทางไหนบ้างทำแล้วได้เปรียบทำไปเลยครับ เพราะอาจารย์พิรชัดเอ่ย และทุกคนก็ ไม่ใช่ผู้รับวิบากกรรมครั้งนี้ มันเป็นของลุงพล ดังนั้นก็ ฝาก เป็นกำลังใจได้เท่านั้นว่า เลือกทางที่ดีที่สุดนะครับ มีเท่านี้ครับในการต่อสู้ครับ ไม่มีอะไรดีเท่านี้ ไม่มีอะไรที่อธิบายได้มากกว่านี้ นะครับ นี่ครับ FC ลุงพลก็รู้แต่ว่าลุงพลไม่ผิด บริสุทธิ์ 100% 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน แต่ความพูดคำพูดเรามันไม่สามารถ ไปใช้ในการต่อสู้ได้ เขาไม่ฟัง เขาไม่ฟัง เขาไม่ฟังไม่ฟังคำพูดใดๆ นะครับ ก็จะเป็น ภารกิจอันยิ่งใหญ่ ของทนายชุดต่อไป คุณจะแปลงสารนี้ออกมาให้ได้เปรียบได้ยังไง ทนายท่านชุดต่อไปคุณจะแปลงสาร ให้เป็นรูปธรรมแล้วสามารถ ทำให้สำนวนกล่าวหาทั้งหมด ล้มคลืนลงไปเลยเนี่ย คุณจะทำอย่างไร ผมเชื่อว่า มันมีช่องอยู่ เมื่อได้อำนาจมาแล้ว ตามกฎหมาย ท่านก็ใช้สิทธิ์ในการหาหลักฐานนั้นมา เตรียมพร้อม ที่จะไปส่งการบ้าน จะส่งทันหรือไม่ผมไม่รู้ ถ้าการได้ไว ประมวลสถานการณ์ ติดตามข้อมูล จนเป็นรูปธรรมแล้ว ก็ไปส่งการบ้าน ได้ทัน แน่นอน นะครับ หรือไม่ทันก็ทำเรื่อง ขอขยายเวลา ก็ได้ครับ มันน่าจะฟังได้เพราะเรื่องมันเกิดขึ้น เฉพาะหน้าเท่านั้นครับตอนนี้ นะครับ นะฮะ นั่นแหละครับไม่ได้ทำจะต้องมีหลักฐานหักล้าง แต่มันเคยมีหลายคดีครับคนไม่ผิดหักล้างไม่ได้ อันนี้มันมีครับ ก็อยู่ที่เมื่อได้ทนายมาแล้วทนายคนใหม่เนี่ย ต้องประสานกับเจ้าภาพก็คือเจ้าของงานเองก็คือลุงพลเนี่ย พูดมาให้หมดให้ละเอียด ใครทำอะไรพูดมาให้หมด ซึ่งอันนี้เป็นข้อปฏิบัติของ ลูกความกับทนายก็จะจัดการนะครับ จากนั้นก็จะมอง จุดเด่นจุดด้อย นะครับโอกาสอุปสรรค ในการต่อสู้ครั้งนี้ นะครับ แต่ถ้ามีช่องใดที่มันเลิศกว่านี้ก็ว่ากันไปนะครับ สวัสดีครับอาจารย์พิรชัดให้กำลังใจลุงพลเป็นคนดีขอบคุณมากครับคุณระพินนะครับสวัสดีครับคุณระพินครับ ต้นตอที่ทำให้ลุงพล มายืนอยู่นี้ก็คือตระกูล ลาโพ <laughs> นะคุณแอสดานะ ต้นตอต้นเหตุที่ให้ลุงพลมาอยู่สภาพ ที่ เป็นอยู่ทุกวันนี้ นะครับก็อย่างที่ แอสดาว่านี่นะครับ โอ้โหนะฮะ ช่างตรงประเด็นมากนะครับ นะฮะ FC ขอ ไลฟ์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์พิรชัดขอบคุณมากครับ นะครับ แอดโซดาเนาะฝากนะครับ นะครับคุณ นิตยา ใช่ไหมฮะ พวกที่เอาเขาไปแขวนประจานว่ากันสนุกปากตัวเองพวกนี้ช่างน่าสมเพชเวทนาจริงๆทำให้มองเห็นว่าจิตใจนั้นเป็นเช่นไรใช่ไหมฮะใช่ครับใช่ครับ มันเป็นอุปสรรค ผมไม่เข้าใจจุดหนึ่งว่าทำไมต้องมา ทำให้เกิดการ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นสนิมอยู่เนื้อในขึ้น เป็นสนิมเนื้อในขึ้น จนทำให้ทีมทนายกับทีมลุงพลเนี่ย ขาดผึงเลย มันเป็นสนิมเนื้อใน ผมไม่เข้าใจจุดนี้มากครับ ผมเพิ่งเคยเห็นว่าคำว่าทีมงานทนายทีมงานทนาย กับ ไม่ไปในทิศทางเดียวกัน ผมขออภัยที่พูดตรงๆแต่ว่าผมไม่ได้เอ่ยชื่อใคร แทนที่จะร่วมกันกับ FC ลุงพลยูทูบเบอร์ลุงพลแล้วก็เดิน ไปด้วยกันอย่างสง่างามอย่างเข้มแข็ง เปล่าเลยครับ พินาศย่อยยับลงในทันตาเลย เหมือนปราสาท ที่มันตั้งอยู่อย่างสง่างามสุดท้ายมาเป็นปราสาทครับปราสาทครับล้มลงเลยครับ มันทำให้เกิดความหวาดหวั่นขึ้นทันที ผมก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ตอนนั้นแค่เห็นว่า มีฝั่งตรงข้ามมาโจมตีมาด่ามาทะเลาะเบาะแว้งกันกับ กลุ่มทนายผมก็ยังคิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะไหว เพราะไปปะทะ กับฝั่งอยู่ตรงข้าม แต่ไปไปมามา ไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามแล้วครับฝั่งเดียวกันเล่นกันเองเละเทะเลยครับ ผมเลยบอกว่ามันเป็นแผนแน่ๆเลย ลุงพลกำลังไปด้วยดี มันจะถึงปลายทางแล้วเนี่ย ก็มา ล้มคืนลงไปอีกเฮ้ย ชีวิตลุงพลทำไมเป็นอย่างนี้ตลอดวะเนี่ย มันจะราบลื่นราบลื่นบ้างไม่ได้เหรอ หนีเสือปะจระเข้ตลอดเลยลุงพลเนี่ย ลุงพลหนีเสือปะจระเข้ตลอดเลย ต่อมา ก็นึกว่าจะเจ๋ง ก็เหมือนปรับปะจระเข้ไปอีกรอบหนึ่ง โอ้ย ก็กลายเป็นว่า วิบากลุงพลถูกสังคมโจมตีกันอีกรอบหนึ่งอย่างสะใจเลย จากวันที่6ลุงพลกลายเป็นขี้ปากสังคมไทยไปอีก 2-3 วัน ด่ากันเละเทะ เพราะสื่อลงไปบอกว่ามี คนคนหนึ่งได้ ไม่รับทำคดีให้ เขาด่าลุงพลเลวชั่วจนไม่มีชิ้นดีเลยครับ แม่นะครับ แปลกดีนะ ผมก็แปลกดีนะ เรื่องนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ นะครับ ก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้ลุงพลก็เลือกเอาเองนะครับ มันมี2ช้อยครับ2ช้อยในมุมมองธรรมชาติ 1ได้ทนาย แล้วก็ไปหวัง เอาบ่อหน้าว่าเขาจะ สามารถใช้เวลาสั้นๆเนี่ย ทำให้ลุงพลได้เปรียบในการต่อสู้ ถ้า ทำให้ลุงพลหลุด ก็เป็นความโชคดีของลุงพล แต่ถ้าทำให้ลุงพลไม่หลุด ลุงพลก็ ต้องถูก ฟ้องค่าสินไหมเรียกว่าล้มละลายแน่ กับความเกลียดชังที่รออยู่ และต้องถูกโทษ รุนแรง ประหารชีวิตหรือติดคุกตลอดชีวิตมีสองทางที่ให้ลุงพลเลือกตอนนี้ก็บอกแล้วว่ามันมีสองทาง 50-50 นะครับ แต่ถ้ามีช่องอื่นที่ลุงพลเห็นแล้วเชื่อมั่น ลุงพลก็ว่ากันไปอีก อันนี้ผมก็ มอบให้เป็นสิทธิ์ของลุงพล อ๋อมาดามบอกว่า เดี๋ยวขึ้นไลฟ์สด เรื่องใต้เตียง Channel อ๋อได้ข่าวว่า ช่อง แสไม่ใช่แส ไม่ใช่สินแส ช่องแฉ แสสิหรือแสสิใช่ไหม ได้ข่าวว่าถูกรายงานใช่ไหมครับ โอ้นะถูกรายงานนะ ก็ไปหาช่องอื่นเนาะ นะครับ มาดามก็ ถูกรายงานช่องเลยนะ ครับ บางท่านคงจะดีใจ หรือเสียใจที่เป็นต้นเหตุให้ คนมาด่าลุงพล มันไม่น่าเชื่อเลยนะ โอ้ตายแล้วนะสื่อใหญ่ก็มีส่วนทำให้ลุงถูกคนด่านั่นแหละครับ วันที่6จากคนไม่สนใจก็เมื่อสื่อลงไปเล่นอีก แค่ พี่เนาะ channel สวัสดีครับ พี่เนาะครับเห็นพี่เนาะไหมครับอีกครั้งหนึ่งนะพี่เนาะมาแล้วครับ อาจารย์พิชัดช่องอาจารย์พิชัดรับปากว่าจะมา ร่วม เชิญชวนทำบุญ ร่วมกับพี่เนาะแค่ท่านเข้าไปกด Subscribe ให้พี่เนาะครับ พี่เนาะท่านเป็นคน พิการ ท่อนล่างนะครับท่านก็ ขอ อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ก็เหมือนที่ท่านคือตัวท่านเองก็ต้องมีบัตรคนพิการเท่านั้นครับ แต่ท่านอยาก มีศักดิ์ศรี ในการหาเงินด้วยตัวเอง และมันเป็นช่วง YouTube แล้วก็เป็น FC ลุงพลแล้วก็เป็นคนติดตามพวกเราติดตามมาดงมาดาม ติดตามยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพล ติดตาม พอดีท่าน ทนายสมเกียรติท่านได้ไปเห็นแล้วก็ พี่เหนาะก็ได้ฝากว่า ช่วยเขาหน่อยเขาอยากเป็นยูทูบเบอร์ จะได้ เรียนรู้จะได้ทำเพื่อ มีรายได้จุนเจือตัวเองแล้วก็ให้ครอบครัว จะได้ ไม่ถูกมองเป็นภาระ ผมขอบอกบุญต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับท่านที่มาตอนนี้นะครับพอดีผมก็รวบรวมสมาชิกได้น้อยครับแค่900ท่านเอง นะครับในคืนนี้ ถ้า900ท่านนี้ไปกดให้พี่เหนาะ นะครับ ร่วมทำบุญกับพี่เหนาะนะครับแค่กด Subscribe ครับ กดกระดิ่งยิ่งดีที่สุดครับ เมื่อพี่เหนาะ ลงเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราจะได้รู้ว่าพี่เหนาะลงแล้วนะเราจะได้ไปช่วย กดดูโฆษณาพี่เหนาะแค่นี้ครับ ท่านก็ได้ทำบุญทุกเดือนแล้วครับ ท่านได้ทำบุญทุกเดือนช่วยให้คนคนหนึ่งเขา สามารถมีรายได้จุนเจือครอบครัว ให้ครอบครัว เห็นความสำคัญของพี่เหนาะซึ่งเขาก็เห็นความสำคัญอยู่เดิมนะครับแต่ กำลังใจของพี่เหนาะมันจะบาน เขาเรียกว่า บานสะพรั่ง รู้ว่าตนเองไม่เป็นภาระของพี่น้อง ผมฝากด้วยนะครับ แค่ท่านไปค้นหาว่าเหนาะ channel นี่ครับ ขึ้นมาทันทีครับพี่เหนาะจะเป็นภาพแล้วก็มีผ้าขาวม้าพาดคอ นะครับ ถ้าเห็นแล้วไม่กังวลใจครับคลิกไปกดตามเลยครับนะครับฝากด้วยนะครับ แค่นี้เราก็กำลังช่วยกันคิดดีพูดดีทำดีแล้วครับ มีเมตตานะครับ มีความสุขนะครับเวลาทำดีแล้วก็มีความสุขนะครับ ขอบคุณพี่เหนาะครับผมได้ไปกดทักทายพี่เหนาะแล้วนะครับ ว่ามาเยี่ยมเยียนพี่เหนาะแล้วนะครับ เยี่ยมมากครับพี่เหนาะครับสู้ๆนะ เราจะต้องเดินไปด้วยกันพี่เหนาะครับ นะ กายนี้คือกรรมเก่าของพี่เหนาะ นะครับแต่เราจะอยู่ กำหนด นะกำหนดชีวิตเราได้ไม่ต้องไป คิดอะไรมาก นะครับ คิดแต่ว่าเราจะอยู่แล้วเป็นคนดีได้ยังไงนะครับพี่เหนาะนะ พี่เหนาะแค่พี่เหนาะเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีอย่างเงี้ยพี่เหนาะจะประเสริฐกว่าคนมี ร่างกายครบ32มาก นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ก็ไม่เป็นปัญหาแล้วช่วงนี้นะครับ ทุกคน จะเป็นคนให้เกียรตินะครับ เพื่อนร่วมโลกของเราที่เขาพิการ แค่พิการทางขาไม่พิการทางใจนี่แหละครับพี่เหนาะครับ นะครับ ดังนั้นพี่เหนาะก็จะฟังติดตามข่าวสารเกี่ยวกับลุงพลเหมือนเราเนี่ยครับ พวกเราจิตตกพี่เหนาะก็จิตตกนี่แหละครับ พวกเรามีกำลังใจพี่เหนาะก็มีกำลังใจนี่แหละครับชีวิตของ ยูทูบเบอร์ FC ลุงพลเป็นอย่างนี้แหละครับนะครับและพี่เหนาะก็จะมาเป็น อาจจะทำในส่วนของพี่เหนาะเองในการทำ ถ่ายทอดทั่วไปในอาชีพในชีวิตของพี่เหนาะได้ครับนะครับ อาจจะยังพูดไม่เก่งก็ถ่ายทอด เห็นพี่เหนาะทานข้าวนี่ก็อร่อยแล้วครับ นะพี่เหนาะครับ ถ้าพี่เหนาะตัดต่ออะไรได้ อาจารย์พิรชัด เกือบ200วิดีโอเนี่ยนะครับพี่เหนาะนำไป ตัดต่อ นำดูดเสียงไปใช้ได้เลยครับพี่เหนาะครับ พี่เหนาะเอาไปใช้ได้เลยครับ เอาไปลงเยอะๆวิดีโอลงเยอะๆไว้ครับเพราะว่า มันจะทำให้ ครบคนไปดูจะได้ครบ40 ชั่ว 4,000 ชั่วโมงไวๆครับ เมื่อผ่าน 4,000 ชั่วโมงปุ๊บ YouTube ก็จะส่งลิงก์มาบอกให้พี่เหนาะเปิด ตอนนี้มันเปิดแต่ก่อนเนี่ยถ้าไม่ครบ 4,000 เนี่ย โฆษณาจะไม่เข้า เขาจะบอกว่าเปิดโฆษณาได้แต่ตอนนี้ แค่ มาเป็นยูทูบเบอร์10ยังไม่ถึง 1,000 คนด้วยนะครับ YouTube ก็ โฆษณาแล้วครับมันจะเสียเปรียบที่ว่า เรากำลังต้องการชั่วโมงแต่มีโฆษณามาคั่นมันทำให้คนเรากดออกครับ ทำให้คนเรา ไม่ดูเพราะว่ามันมีโฆษณานะครับ แทนที่จะได้ชั่วโมงเยอะๆ กลายเป็นว่าโฆษณามันมาตัดความรำคาญของคนดูออก ซึ่งยังไม่ได้เงินด้วยแต่ว่ามันมีโฆษณามาใส่ มันก็ทำให้คนตัดความรำคาญกดออกแทนที่จะได้ชั่วโมงเยอะๆนี่แหละครับสิ่งที่เจอใน YouTube ในปัจจุบันครับกฎเหล็กมันจะมีเยอะนะครับ ยังไม่ผ่านโปรครับแต่เขาให้โฆษณาได้ครับ แต่คนดูก็ไม่ต้องห่วงครับก็ปล่อยโฆษณาไป นะครับแล้วก็เอาเวลาชั่วโมงให้ ให้ผ่านให้ พี่เหนาะผ่าน นะครับ เมื่อผ่านแล้วก็จะเริ่มเป็นการเปิดทำรายได้ นะครับนั่นแหละครับให้พี่เหนาะถึงจุดนั้นไวๆนะครับ ก็ไปช่วยกันนะครับ โอ้ผม ครบ1ชั่วโมงแล้วครับครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับพี่เหนาะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูว่าพี่เหนาะตอนนี้มียอดเท่าไหร่แล้วครับยอด subscribe เท่าไหร่เนี่ย subscribe เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้ามาดามจะไป เชิญชวน สมาชิกต่อจากนี้ไปก็ เชิญได้เลยนะครับ เหนาะ channel นะครับนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับได้ทำดีวันนี้ร่วมกันนะครับ ก็อย่างน้อยก็ได้ทำให้คนคนหนึ่ง ชื่อพี่เหนาะนะครับ ที่เขา พิการแต่เขา ไม่พิการใจ เขาอยากทำรายได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ อยากยืนอยู่ตรงนี้ไปกับพวกเรานะครับ ถ้าพี่เหนาะจะดูดเสียงทุกคลิปใดที่พี่เหนาะเห็นว่าอยากนำไปลงที่ช่องพี่เหนาะ อาจารย์วิริชัด ยินดีเสมอครับนะครับ โอเคขอบคุณมากครับนะครับเดี๋ยวจะมีคนขึ้นต่อขอบคุณ แอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่เหนาะที่มาเยือนนะครับขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกท่านที่มาสนับสนุนนะครับ ขอบคุณ FC ลุงพลที่น่ารักทุกคน ที่มาร่วมติดตามฟังอาจารย์ตลอดนะครับ ส่วนท่านใดไม่ได้มาเลยก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็จะดูย้อนหลังได้นะครับ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้ากระทำด้วยกายวาจาใจคิดดีพูดดีทำดีตลอดมาและตลอดไปขอบุญกุศลนั้นจง ส่งผลถึงขันท่านทั้งหลายนะครับขอให้เจอแต่ความสุขความเจริญในการเป็นมนุษย์ในชาตินี้เต็มไปด้วยความสุข มั่งมีสีสุขมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดดีพูดดีทำดี ต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ